นวัตกรรม เทคโนโลยี และเศรษฐกิจ ล้วนมีเบื้องหลังที่ขับเคลื่อนด้วยผู้คน เราต้องการประชากรคุณภาพที่ขับเคลื่อนประเทศไปข้างหน้า แต่อัตราการเกิดกลับถดถอยลง ผู้สูงอายุเพิ่มมากขึ้น แล้วแบบนี้ประชากรไทยที่เป็นหัวเรี่ยวหัวแรงสำคัญในการพัฒนาประเทศเพื่อก้าวพ้นกับดักรายได้ปานกลางจะเป็นอย่างไรใน 4 ฉากทัศน์ในอีก 20 ปีข้างหน้า การรวมตัวกันของผู้คนค่อยๆเปลี่ยนเมืองนะครับ คนจำนวนมากที่มาอาศัยอยู่ร่วมกันในเมือง ทำให้เกิดความหนาแน่นของประชากร ส่งผลให้วิถีชีวิตในการอยู่อาศัยเริ่มเปลี่ยนไป ทั้งแรงกดดันทางสังคมและการแข่งขันเพื่อคุณภาพชีวิตที่ลงตัว แถมความเจริญก้าวหน้าทางเทคโนโลยียังบังคับให้ผู้คนต้องปรับตัวอยู่เสมอผ่านยุคสมัย การเผชิญกับสิ่งที่ไม่รู้อยู่บ่อยๆ เริ่มผลักให้ผู้คนอยากรู้อนาคต
มนุษย์เรากับการมองภาพอนาคตเนี่ยอยู่คู่กันมาตลอด เราอยากจะรู้จักภาพในอนาคต อยากจะทำนายอนาคตอยู่ตลอดเวลา คืออยากจะรู้ว่าตัวเองจะต้องเตรียมตัวยังไง จะต้องทำตัวยังไง เพราะฉะนั้นการพยายามที่จะมองภาพอนาคตให้ได้ ส่วนหนึ่งที่ทำให้คนรู้สึกสบายใจ ไม่ว่าเรื่องนั้นจะดีหรือไม่ดีก็ตาม ในระยะหลังเนี่ยคนก็ให้ความสำคัญกับการใช้เทคนิคที่เรียกว่าอนาคตศาสตร์ เรียกมานานแล้วว่าเป็นอนาคตศึกษานะเป็น future search หรือเป็น future study
Future Search คืออนาคตศาสตร์ที่พยายามมองภาพแห่งอนาคตด้วยหลักการและเหตุผล เพื่อทำความเข้าใจกับเหตุการณ์ในอดีตที่จะส่งผลมาถึงปัจจุบัน และพิจารณาความเป็นไปได้ในอนาคต การศึกษาเพื่อจะมองเห็นภาพอนาคตนั้น จะช่วยให้เราได้รู้ว่าจะต้องวางแผนปัจจุบันอย่างไร เพื่อก้าวไปสู่อนาคตที่ปรารถนามากที่สุด
ในงานที่เราใช้เนี่ยเรียกว่า future scenario หรือว่า scenario planning and analysis คือการสร้างฉากทัศน์ หรือว่าการวางแผนฉากทัศน์ และก็การวิเคราะห์ฉากทัศน์ เป้าหมายเพื่อที่จะไปที่การก้าวพ้นกับดักรายได้ปานกลาง ที่ประเทศไทยเราติดมาน่าจะ 40 กว่าปีนะครับ หมุดหมายสำคัญของยุทธศาสตร์ 20 ปี คือเราจะต้องก้าวพ้นกับดักรายได้ปานกลางให้ได้ ฉะนั้นการที่วช.นะฮะแล้วก็สถาบันวิจัยประชากรและสังคม แล้วก็ร่วมกับอีกหลาย ๆ หน่วยงาน ทำในคราวนี้เนี่ยก็อยากจะดูว่าภาพที่ก้าวพ้นมันเป็นยังไง และภาพที่ก้าวไม่พ้นมันจะเป็นยังไง อันนี้ก็เป็นที่มาของทำไม 20 ปี
นี่แหละครับจึงเป็นที่มาของงานวิจัย ประชากรและโครงสร้างทางสังคม ที่ทำการเก็บรวบรวมข้อมูล และวิเคราะห์ความเป็นไปได้ในอนาคต โดยใช้เทคนิคการกวาดสัญญาณ เพื่อประกอบฉากทัศน์ในอีก 20 ปีข้างหน้า
ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องเรียนให้ทราบว่าการคาดประมาณจำนวนประชากรนี่มันเสร็จสิ้นแล้วโดยสถาบันธรรมเมื่อปี 2562 เราก็ใช้ข้อมูลนั้นด้วย ในทางอนาคตศาสตร์เราเรียกว่าการกวาดสัญญาณนะเป็น horizontal scanning ในการกวาดสัญญาณอันนี้เนี่ยเราก็จะเลือกตัวแปรต่างๆ ที่คิดว่ามันจะเกี่ยวข้องกับครอบครัวในอนาคต เช่น กวาดสัญญาณทางด้านเศรษฐกิจ การเมืองการปกครอง เทคโนโลยีซึ่งสำคัญมาก ตอนที่เราสร้างฉากทัศน์เนี่ยเราไม่ได้นั่งทำกันเองนะเราเชิญผู้เชี่ยวชาญที่จะมาทำงานร่วมสร้างฉากทัศน์กับเรา ที่เป็นนักประชากรเองนะครับ นักเศรษฐศาสตร์ นักการเงินการธนาคารนะฮะมีนักธุรกิจ มีนักกฎหมาย ซึ่งจะมาช่วยเราดูว่าแนวโน้มของกฎหมายในอนาคตจะเป็นยังไง มีเด็กรุ่นใหม่ด้วย เวลาเราทำเวิร์กช็อปกับผู้เชี่ยวชาญเนี่ยเราไม่ได้เวิร์กช็อปทีเดียวเสร็จ เรามีการเวิร์กช็อปเป็นระยะทำงานกับผู้เชี่ยวชาญเหล่านี้นะครับ ผมรู้สึกว่าเป็นหนี้พระคุณท่านเหล่านี้มาก เพราะว่าใช้งานท่านหนักมาก
การร่วมมือกันกวาดสัญญาณระหว่างนักวิชาการและผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย เป็นการร่วมกันเก็บข้อมูลอย่างละเอียด และทำให้ค้นพบตัวแปรสำคัญ ที่จะส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงอนาคตของไทย
การสร้างฉากทัศน์เนี่ยเราจะเลือกตัวแปรที่มี Impact สูง มีความสำคัญต่อการกำหนดภาพในอนาคต ตัวแปรกลุ่มหนึ่งเนี่ยการกระจายอำนาจกับการพัฒนาเศรษฐกิจฐานราก และจริงๆและเศรษฐกิจและการเมืองก็เชื่อมโยงกันอยู่ในนั้น ส่วนอีกตัวแปรหนึ่งเรื่องภัยพิบัติ การปรับตัวรับมือกับภัยพิบัติที่จะมาในอนาคต เป็นภัยพิบัติทางด้านสิ่งแวดล้อมและธรรมชาติ และภัยพิบัติทางด้าน พวกสุขอนามัยเชื้อโรคทั้งหลายเหล่านี้ เพราะฉะนั้น สองตัวแปรนี้เนี่ยก็เราไขว้กันแล้ว ทำให้เกิดเป็น4ฉากทัศน์ขึ้น
เลโก้บนแอปพลิเคชันแพลตฟอร์ม
เราคงเลยเคยเล่นเลโก้เลโก้เนี่ยสามารถต่อได้ และสามารถต่อเป็นรูปคนและครอบครัวได้ด้วย บริษัทเลโก้เมื่อไม่นานมานี้เองเนี่ยด้วยความที่ทุกอย่างมันเข้าไปอยู่ในแพลตฟอร์มและโซเชียลมีเดียไม่ต้องมาต่อจริงๆ แต่ใช้การต่อเลโก้บนพื้นที่แพลตฟอร์ม แต่เลโก้ก็เป็นเลโก้ต่อให้เหมือนยังไงมันก็ไม่มีชีวิต ฉากทัศน์อันนี้เนี่ยก็จะเป็นฉากทัศน์ที่ครอบครัวในอนาคตไม่สามารถที่จะปรับตัวรับกับภัยพิบัติได้ แต่ตัวแพลตฟอร์มเนี่ยมันพัฒนา ก็เหมือนกับรัฐบาลและเศรษฐกิจเนี่ยสามารถปรับตัวได้นะ เกิดการกระจายอำนาจได้จริงทำให้เกิดการพัฒนาเศรษฐกิจฐานราก wealth เนี่ยกระจายลงไปได้มาก ก้าวพ้นกับดักรายได้ปานกลางได้นะฮะ แต่ว่าตัวคนเนี่ยไม่สามารถที่จะปรับตัวรับมือกับภัยพิบัติได้ ครอบครัวยัง ต้องมีต้นทุนในการดำรงชีวิตสูง
อัลกอริทึมเชิงปรนัย
ผมคิดว่าฉากที่ dark หน่อยคือการทำงานของ AI ล้วนแต่เกิดขึ้นจากการเขียน อัลกอริทึมชุดคำสั่ง แต่เราเอาไปใช้แก้ปัญหาโจทย์ถูกผิด ถ้าหากจะพัฒนาไกลไปกว่าอัลกอริทึมคือ Deep Learning AI สามารถเรียนรู้ด้วยตัวเองได้ แต่อัลกอริทึมนี้เนี่ยยังเป็นเทคโนโลยีแบบรุ่นเดิม ฉากทัศน์นี้ทั้งตัวคนเองไม่สามารถปรับตัวรับมือกับภัยพิบัติได้ แล้วทั้งตัวรัฐบาลเองก็ไม่สามารถที่จะกระจายอำนาจได้สำเร็จ เพราะการพัฒนาเศรษฐกิจฐานราก ล้มเหลว ถ้าเราไม่ดำเนินการนโยบายใด ๆ ที่จะเปลี่ยนแปลง ฉากทัศน์เนี่ยมันก็จะอยู่กับเราไปทั้ง 20 ปี ต้องรับมือกับภัยพิบัติอยู่เรื่อยๆ เรารู้ว่าน้ำจะต้องท่วมมาเรื่อยๆ ตื่นขึ้นมาปุ๊บน้ำก็จะท่วมทันทีเฮ้ยมันไม่มีระบบอะไรที่จะสามารถเตือนภัย นี่เราพูดแค่เรื่องน้ำท่วมนะ PM 2.5 ในทุกๆ ปีในช่วงฤดูนี้ ก็ไม่สามารถที่จะมีการแก้ไขได้ แล้วคนก็อยู่กับภัยพิบัติเหล่านี้แบบ suffer ความเหลื่อมล้ำในอนาคตมันก็จะเริ่มเยอะมากขึ้นอย่าง
Sandbox ข้างคลองน้ำเสีย
เป็นฉากทัศน์ที่ก็ดีครึ่งๆกลางๆเรามี sandbox เป็น free form เป็นเครื่องมือง่ายๆ ที่จะทำให้เด็กเกิดจินตนาการ แต่บังเอิญมันอยู่ข้างคลองน้ำเสีย แทนที่มันจะช่วยพัฒนาจินตนาการ แต่จินตนาการนั้นมันไปไม่สุด เพราะมันอยู่กับสภาพแวดล้อมที่มันไม่เอื้อ มันดีตรงที่ประชาชนเนี่ยปรับตัวรับมือกับภัยพิบัติได้ แต่ตัวรัฐบาลไม่สามารถที่จะพาประเทศไปสู่การกระจายอำนาจได้อย่างเป็นรูปธรรม แล้วในอีก 20 ปีข้างหน้าก็ไม่สามารถที่จะก้าวพ้นกับดักรายได้ปานกลางที่เราตั้งใจเอาไว้ได้
Deep Learning Deep Caring
เป็นฉากทัศน์ในฝันอยากให้ไปถึง Deep Learning เนี่ยเป็นวิธีการทางด้าน AI ในการพัฒนา ปัญญาประดิษฐ์ ยิ่งคนมีปฏิสัมพันธ์ หรือว่าให้ resource กับ AI เหล่านี้มากแค่ไหน AI ยิ่งจะเรียนรู้ได้มากขึ้น มี Deep Caring ด้วย คือนอกจากเรียนรู้แล้วเนี่ยเขายังมีความเป็นมนุษย์สูงอยู่ในนั้นด้วย เพราะฉะนั้นฉากทัศน์นี้เป็นเหมือนฉากทัศน์ในฝันที่ทั้งคนเองก็ปรับตัวได้ สามารถที่จะเรียนรู้ในการอยู่กับภัยพิบัติป้องกันตัวเอง ในขณะเดียวกันรัฐบาลเองก็สามารถปรับตัวที่จะกระจายอำนาจใน 20 ปีข้างหน้าเนี่ยได้อย่างเป็นรูปธรรม คนที่อยู่ในภูมิลำเนา สามารถที่จะสร้างเศรษฐกิจของตัวเอง อยู่ใกล้กับครอบครัว ดูแลครอบครัว สนับสนุนกัน ดูแลกันพึ่งพาอาศัยกันระหว่างคนเจเนอเรชันในครอบครัว ซึ่งจะทำให้ครอบครัวนี้แข็งแรงในอนาคต
การได้เห็นอนาคตประชากรไทยผ่าน 4 ฉากทัศน์นี้ ช่วยให้เราเห็นถึงความสำคัญในการกระจายอำนาจ ที่จะเป็นส่วนสำคัญในการยกระดับคุณภาพชีวิตของครัวเรือน
เศรษฐกิจฐานรากกับการกระจายอำนาจเนี่ย และการปรับตัวของประชาชนเนี่ยมันมีความเชื่อมโยงกัน เกี่ยวข้องโดยตรงกับศักยภาพของประชาชนในเชิงของทางเศรษฐกิจนะฮะเราอยากจะมองเห็นเศรษฐกิจที่ คนทั่วไปที่อยู่กับครอบครัวได้ไม่ต้องย้ายถิ่นไปทำงานกับบริษัทใหญ่ๆคืออยู่ในบริเวณพื้นที่ที่อยู่ใกล้กับภูมิลำเนาของตัวเอง ดูแลครอบครัวกันได้โดยที่ไม่ต้องไป ระดมกันอยู่ในเมืองเพื่อที่จะไปเซิร์ฟ บริษัทข้ามชาติหรือบริษัทใหญ่ๆทั้งหมดเศรษฐกิจฐานรากมันจะโตได้เนี่ย การกระจายอำนาจต้องพัฒนาไปจากจุดที่เราเป็นอยู่ในทุกวันนี้
การกระจายอำนาจเป็นหัวใจสำคัญที่จะช่วยให้ความเจริญและโอกาสทางเศรษฐกิจไม่ไปกระจุกตัวอยู่แต่หัวเมืองใหญ่ๆเท่านั้นแต่ยังกระจายรายได้ให้พื้นที่อื่นๆนอกตัวเมืองได้อย่างทั่วถึงเมื่อการกระจายอำนาจเกิดขึ้นอย่างเป็นรูปธรรม และประชาชนสามารถปรับตัวกับภัยพิบัติได้เมื่อไหร่ การสร้างครอบครัวที่เข้มแข็งอาจจะเป็นเรื่องง่ายขึ้นกว่าที่กังวลก็ได้นะครับ
ผมคิดว่าในวันนี้เนี่ยภาคประชาชนปรับตัวค่อนข้างได้ดีรับมือกับภัยพิบัติทั้ง โควิด -19 และภัยพิบัติธรรมชาติ 2 ปีที่เห็นพูดได้เต็มที่เลยว่าแข็งแรงกว่าภาค ราชการอย่างมากในวันนี้เราก็ยังเห็นว่ามันยังกระจายอำนาจไม่เป็นรูปธรรมถึงแม้ว่าเริ่มมาแล้วแต่ไม่ไว อย่างที่เราอยากจะให้เป็นหรืออยากที่เราคาดคิดสิ่งหนึ่งที่มันยังจะแก้ไม่ได้ทันทีในการสร้างครอบครัวคือการสร้างครอบครัวในวันนี้ใช้งบประมาณค่อนข้างสูงตัวคนในครอบครัวสามารถปรับได้คือใช้ชีวิตที่มันไม่แพงเกินไปผมคิดว่าวันนี้เราติดเข้าไปอยู่ในกับดักการจับจ่ายใช้สอยพอสมควรสังคมมันมีแนวโน้มที่จะอวดว่าใครใช้จ่ายได้สุรุ่ยสุร่ายกว่าแทนที่จะแข่งกันที่ว่าอันไหนที่จะประหยัดได้กว่าจะทำให้ต้นทุนในการสร้างครอบครัวน้อยลงแล้วก็มีความสุขมากขึ้น